สบายดีเวียงจันทน์นะเจมิวเนาะ
จ้า
สบายดีทุกคนเบิดทีม ทีมสลัดบรรณามาเวียงแล้วได้แยกกันอยู่บัดนี้แยกกันไป
คุณนั่นน่ะเอานะ
ไปไผไปมัน
สะดวกบ่
จะไปไผไปมันเด้อโซดาน้อยกับน้องพลอยจะไปบ่อแก้วจ้ากำลังซอกตูบลง พอแล้วพอแล้วพลอยไพลิน
สบาย
ทุนกำลังจะไปไหน
กำลังจะมากินข้าวปุ้นแจ่วขิง
โอเค
ตอนนี้มาเติมพลังก่อน
นะเฮามังเธอเฮาต้องบ่พลาดแจ่วขิงนะจ๊ะ
เบอร์ยังฮะ เบอร์สามไหม
สร้างระบอเจมิว
ฮะ
สร้างระบ
ปะนางสั่งแล้วจ้ะ
ยัง
มาสร้างแล้ว แล้วก็อาหาร โอ้ยบ่แม่น
อาหารว่าง
นี่
อาหารว่า
อาหารว่าง
นอกจากข้าวปุ้นน้ำขิงแล้วก็เด็ดๆก็คือห่อหมกแซ่บอยู่นี่บ่
ฮวก
มันว่า
แม่น
อ่ะ
ขนมห่อหมกนะเขาเอิ้นหยัง
ขนมห่อหมก
ห่อหมกฮวกแล้วนะครับ
ขนมห่อหมกอะแซ่บเลย ใส่มะพร้าวอ่อน
ประมาณว่าคันมาเวียงจะต้องได้แวะ
แม่น
ลืม
เพราะว่าอยู่บ้านเรามันหากินยากมีร้านเดียวอยู่แขวงคำม่วนก็แค่นไปสวยก็บ่ทันนะ
อืม เข้าท่าแน่เนาะเฮ้ย
อืม
นี่มันเจ้ามือเนาะ เอาอีกแล้ว
เจ้าเมืองหรือเจ้ามือกันนี่
เจ้ามือ เจ้ามือจ้ะได้จกแล้วจกแล้วยังยังยังบ่ทันเวลาเหมอ
โยบ่ไหวเด้อเฮ้ยบอกเป็นเจ้ามือตลอดนี่
น้ำล้างมือสิน้ำมือ
โอ้จกเงินจ้ะขึ้นมาแล้วแม่เจ
เอ๊ะ
น้ำดื่มมาสั่งอยู่อ่ะ
ลิสา
โห
น้ำ
เสร็จเกมเสิร์ฟเลยบ่เนี่ย
น้ำดื่มอะไรนะ
ขึ้นมาแล้วแม่เฮ้ย ตามนัดหมายเนาะจะลองมื้นจะลองแสดงอยู่สิไสยำกับแฟนแฟนคลับอีกว่านั่นน่ะ
เออ
เอาลวกย่อเนี่ย
วันที่หนึ่ง
บ้านหาดตันเออบ้านอันบ้านตันเปียวอยู่หาดตันเปียว บุญส่งเฮือ
บุญส่งเฮือบ่เฮ้ย
บุญส่งเฮือเดือนหก
โอ้ยแม่นแน่เนาะบุญส่งบุญส่งเฮือตันเปรี้ยวมื้อเด้
บุญส่งเฮือ หาดตันเปียว
อแม่ตีดาวเหนือ
เอาเอา
เออส่วนนี้เป็น
นี่
ห่อหมกมาแล้ว
มื้อเป็นนักห้องเป็นนำห้องรับเชิญนะจ๊ะ
นี่มาแล้วเด้อห้องมงฮวกเด้อห้องมงฮวก
ห่อหมกห่วงเอาไปฝากป้าบ่แม่นนะ
ใส่เลย ใส่ใส่ เฮ้ยเปิดวงดูเฮ้ยเปิดวงดู
เฮ้ยกะเอาเอาอันนี้เอาใส่เบิดปากเลยนี่บ่ต้องแกะไม่ยออกเลยเฮ้ยกินเลยเฮ้ยเออ
เออกินกินไปเลยได้
เอาอะไรเข้าไปโอ้ยโชว์อันตราย
นี่ อันนี้ก็คือหน้าตาของห่อหมกเด้อ
ฮวก
ตอนนี้ป้ามิวหมักมิวหมักหลายตอนนี้ซิมึงป๊าดคำละสอบละคำเลยบ่เฮ้ย
โอ้ย จมถึงแล้วก็โดน
แซ่บ
ป้าดังแมวยังถึงบ่ดอก
นั่นแหละ มันจูพอน่ะโอ้ยจะมาจะมาสกี
กินเลย
รสชาติเหมือนเดิม
เป็นไงแซ่บเหมือนเดิมเนาะ
เพิ่มเติม เออ เพิ่มเติมคือแซ่บกว่าเก่าเพราะว่า
อืม ขนมสามเหลี่ยมบ้านเขาเนาะ
เขาปากใส่มะพร้าว
ขนมบ้านเฮาเขาเอิ้นขนม เนี่ย
เด้
ขนม
ห่อมัน
โทษแต่อันนี้มัน
โอ้ห่อได้ละเอียดงดงามเนาะ
ลืมจี้เบิ่งแหน่บ่อนฮ้านข้าวปุ้นทาดไปทาดอันนี้เฮ็ดญาติอยู่
นี่ไปก่อนเด้อจังหน่อยขอบคุณมา
บ่ได้เหลือบ่เหลือแม้แต่ใบตอง
เอามาที่เก้าคุณบ้านเอามาที่แปด
อืม
เจ้าสิเมื่อบ่
ไม่ใช่บะ
อืม
เจ้าสิเมื่อบ่
ใช่บานใช่ไหม
มันก็ลูกเล่า
เอาเพื่อนถัดเพื่อนน้ำ
คนห่อหมกขึ้นชื่อ
สรุปอยู่เลยอยู่เลย
เมื่อเวียงไง
นะเออ
เออมาเวียงต้องได้กินเมื่อนะวางยังคือฮอด
สรุปแล้วกับเมื่อเลยนะ
อืม
เป็นไดแซ่บบ่
ครับ
เออ อ๋อ
บหวานหลายหน้าตาน่าอร่อยไหม
ยังนะ
เอาที่พวกอยู่นั่นนะข้างหลังหน่อยนะเอามานั่งค่ะว่า มาแล้ว
อันนี้ผมให้นั่ง
มาแล้ว
อืม
นี่
อืม
ปลาปิ้งแหมๆเลย
เป็นตาแซ่บสองสูตรเลย มาแบบเต็มคาราเบลมาก มื้อวานนี่ก็เอื้อเพจเฮ็ดสู่กินนะ
อันไหนอันนี้
กระปุ้นน้ำขิงนี่
อันนี้บ่ลูก
เอาแล้วน้ำ
ซีมึงแซ่บขนาดเลย
อืม
ซีมึงซีมึงกัน
อืม อันนี้ทางนี้เด้อ
อยากได้น้ำล้างมือเลยเลย
นี่เพื่อน จะลองมึง
ไปนั่งระหว่างนี่เอานั่งบ่นั่งว่ะ
นั่งฮะบ่ดอกจะนั่งซะซะ
ถามเขาเหมาคน
กันบ่นั่งได้กันนะ
ลงมือเราบ่เคยพูดบ้าง
ลงมือให้บัตร
ยัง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 ข้าวปุ้นยังบ่มาเออ
เออยังเขาพูด
อันที่สองแล้วจ้ะ
นี่ยังเฮ้ยตอนนี้บอกเฮ้ยอันนี้อันนี้ปรุงใช่ไหม
แม่นเอาจับให้เพิ่นแหน่ทางนั้นบางเทื่อ
แล้วเพิ่นจะปรุงเป็นอยู่บ่
มันมืด มันสิสะท้อนกับแสง
อันดอกไม้ใครเนี่ย
มันสิใช่จะบวกแม่นะ
อืม
ตัดหมูไปตะแซ่บดีได้
หรือว่า
สองสี่ห้าห้าตอน
มามาอยู่ค่ะ
กินไหมอะเริ่มปรุงเริ่มปรุง
เอา
ขั้นตอนการปรุงแล้ว
สามหาได้สามหาได้สามหาเด้อเพียง
พอพอจัดอันนี้ก่อนนะ
บ่สามหาได้
มักลายใส่หลายแซ่บหลาย
เอาน้ำอย่างทุกคน
แล้วบ่ใส่หวะ
ทุกคนเอาน้ำอย่าง
ใส่นิด
ได้หมดถ้าสดชื่น
ทุกคนเอาน้ำอย่าง
มันล่างก่อนมันเพชรจะกินนะ
บ่บ่หลายดอก
เอาเพชรสำใดเอาบ่
เอา
ทุกคนน้ำแข็ง
บางมัน
เพชรสำใด
ใส่จะปรุงอะไรน่ะ
เอาลงใส่กัน
กันกัน
เออนะ
เผ็ดซะเผ็ด
น้ำเพิ่นเด้ออันนี้ได้ป่ะน้ำเพิ่น
อันนี้แม่งเขย่าคนกินนะ
น้ำก็ ใสๆอันนี้บ่มีหยังเลย
เอาน้ำแข็งใส่ให้อาอีกดอก
เขย่าก่อน
ของเรามีเวลาน้ำแข็งใส่เต็มจอก
ทุกคน
แม่
ขิงต้องใส่ระดับนี้
แม่นมันจัง
หมักเพชรใส่เพชรเด้อกินบ่เพชรก็ใส่หน่อย
เอาหยังลงไปในแล้วนี่
ยัง
บ่นะนี่
ประเดกน้อยข้างหลังยาวนี่น้อย
น้ำใสๆนี่คือน้ำเปล่าบ่แม่นบ่
แม่นแล้วแม่นแล้วน้ำน้ำน้ำลาดขอบใจเด้อน้องพลอยไพลิน
อืม อันนี้คือปลาแดกนะ
ยังสาม
กินนี่เหรอ
ที่เด็ดก็คือใส่ปลาแดกเนาะ
เอ้าโอ้ยมันคือจางแท้นี่เขย่ากันบ่วะ
บ่เผ็ดบ่มีแซ่บ
เขย่าก่อนดื่มโอ้ยห่าวบ่ห่าวห่าวกันเนาะบัดนี้
บ่แม่นแล้วเฮ้ย
ขอบใจเลย
เนี่ยกินกันไหม
หลอดค่ะ หลอด
เออน้ำตาลน่ะ
นวดเลยเฮ้ยปุ๊บเลย
เหนียวบกเลย
บ่หวานหวาน
กินนะครับ
ใส่เยอะๆอันนี้นะหมักหลายใส่หลายเด้อ
อืม
แล้วก็น้ำตาลหน่อยหนึ่ง
เนี่ย สิบอกสิบอกไปเลย
เออใส่ผักลงไป
จบ
งอกลงไป
เอามาลงเลยอันนี้แหละทุกคนเพื่อนเดี๋ยวซิมกันเด้อบัดนี้ซิมมันรสชาติ
ไม่ลงมา
เดี๋ยวสละอ่างเลย
จาง
ซิมกันเลย
เพิ่นบ่เว้าได้ว่าจาง เพิ่นต้องใส่สระมาแล้วก็เฮาก็อันแปลเอาพี่น้องละน้อยนะ
ยังได้ฉลาดฉลาดอูบ่
จุดพิเศษ <laughs> จุดพิเศษเพิ่นน่ะ
ใส่ตื่ม
สระเอ็ดบ่ <laughs> เอาเพชร
มันบ่เผ็ด มันบ่สะเอ็ด
อีโบ
เขาจังบ่มีไก่หัวไก่อกบ่วะ
เริ่มลงมือแล้วพี่น้องแต่ละคน
มีได้หัวไก่อก
กำลังกำลังปะนางกำลัง
นี่ก็แม่นบ่นี่น้อยสัตว์ลงนี่บ่
ปรุงให้
อืม
เคยกิน
กูบ่เออเอาสิเอา
เชีย
นี่นี่คือหน้าตาของกระปุ้นน้ำขิงจ้า
จักว่าเขาก็เฮ็ดไปซั่นล่ะ
แม่นบ่
อือฮึ
ผักนี่โยนลงเลยเลยได้อย่างโยนลงนี่ก็
นั่น
มีอะไรก็ใส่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 ลงไปกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน
ใส่เข้าไป อืมใส่เข้าไป
อื้อฮือ
อืม
หำเอาขึ้นเทิงหำอร่อยหำ
เอาขึ้นข้าวปุ้นแจ่วขิงเด้
เอาขึ้นเทิง
อส่วน
ต้องสิเผ็ด
เออ
มอน
แฮง
ทุกคนต้องเอาขึ้นเทิงหมดปรุงแล้วออกเลยน้ำ
แต่ว่าแซ่บแม่นบ่สุดยอด
ถ่ายรูปแม่โรงเรียนอะไรเอาตัวไป
ได้เป็นของนาวเหรอ
แล้วแต่ตัว
เอาคุณเลย
คือหมักนาวจะหมักมะนาวเต็มมะนาวเต็ม
เอาตรงหัน
สบายเลย
เอาก่อน
มันจังเลย
มาแล้ว
อืม
ชิมปลาจะคำหนึ่งก่อนเด้อทุกคน
จางบ่ จางบ่
อันนี้ลงนี่น้อยๆครับ
เอาลงแล้วนะ เอาอย่างลงเอาเลยสบายเลยตามสบาย
นี่ว่า
มีทุกคนซิมปลา
ตาน้อยเอาก็เหลือง
สุกดีดีอะ
สั่งและลวกยอ
จัง
อืม
มาไทย
นั่นน่ะกินข้าวในโลตัสแล้วมันไปกินข้าวปุ้นไปสองจาน
แซ่บพี่เลยกึก
กันนั่นแหละ
แล้วน้ำปลาแดกยอมเลยกัน
ไปได้เสียงเมืองต้นคิดแซ่บบ่จู้ใจบ่
ฮะ แซ่บเลยครับ
คนน้อยๆเดี๋ยวจะกินหลาย
มันจางหำตัว
หึเขาเป็นคนบุกกินจางเลยนะนางนะ
เบาเสียงเหมือ
เออว่ะ
กินเค็มบ่ได้
คนกินแซ่บมากินแซ่บ
ตัวเขากินเค็ม ไม่จริงมันหมักยองถ้วยหนึ่งแล้วกินผู้เดียวได้หมักเก็บนะ
อืม
จานหนึ่ง
เบิ่งนี่ทุกคน
เอาแล้วไปไฟระบาดนะไปดูเอง
คือแข็ง แต่กรอบกรอบกรอบ
ส่วนมอน
มาแล้วมา
ไปเลย
ปรุงจนแล้วด้วยกินหยังกันเนาะแต่ละคนนี่
เออ
ส่วนมอนเหรอ
เอา
เรางง
เดี๋ยวเอาน้ำโคกมาในอาสิเย็นอันนี้
นี่ปรุงตำหลังหมู่
มีเรื่อยกูก็ได้มาเรื่อยปานนี้
แม่น อ่าเล่นผมตัวเองเนาะ
อืมจัดจ้าน
หนูนะบ่ได้กินเผ็ดปานใดเพราะว่ากระเพาะบ่ค่อยดีพี่น้อง
จัดจ้านนะย่านนี้
อืม
พอดีแล้วปานปานนี้
ตัวสิเบิดละ
อือฮึ
แซ่บแซ่บ
กินด้วยความอร่อยอร่อย
เอาไว้นี่นะนี่
เมนูพิเศษสั่งต่างหาก
วันนี้ก็ได้หำ
เพิ่นมีหลายเมนูอาหารตามสั่งก็มีเนาะ
ตำตอน อืม
อืม
มันต้องเขาจะคือตำมันคู่ขนาด
ตำตอนเฮ้ยเขาเอิ้นนะ
อืม
กันแทนะ
จัดจ้านนะย่านนี้
กันแทนานี่นะ
ตาคิบิว
มันก็ตำขึ้นมาตำตำคันเทน่าบอกเขาจะเอิ้นนะ
เป็นไงรสชาติตำเวียงจันทน์
แซ่บ
ให้เขามาจัดจ้านแท้ตำนะมันตำแซ่บได้ป่านนี้บ่ตำคันเทนาเนี่ย
อร่อยปะ โอ
อืม
้
มันจางอยู่หำ
ยอดเลยสุดยอดพอผิดหวังที่ตามหาเนาะ
มันคนจาง จางแห้งอยู่
อันนี้ขาวบอกขาวอ่ะ
อือ
ขาวบอกขาว
ขาลาย
แต่ไม่ได้หมักย่องหรอกของเธอเลยจ้ะเขียวเขียว
ขาตัวเอง
แรงอยู่นะ
อ่าไทยจะไปบุญของเฮือบึดจำบึดจำบึดจำบึดไว้บ่จาน
นะ
สู้ๆ
สู้ๆ
แต่กระแดงเลยเด้
เป็นอยู่ดอก
บ่ขาเมื่อมาเป่าน้ำเอากันพุ่นน่ะ
อยู่แล้วนางท้องตึงนางตากระย่อนทันที
จะหมดล่ะ
ก็หมกละ
อืมเสียงนั่นเนาะ
มองเห็น
น้อย
มองเห็นมาอยู่ปหนึ่ง ที่หน้าปสอง
แซ่บคัก
ปหาผู้ที่เป็นบ่าวบ่กิน
แม่แล้วบอกเขาบอกมันเขาเขาบอกมาเขาก็ซอยบ่ได้กันได้เขาก็เลย
ดอกพี่อยู่ไว้เหรอหนังอยู่
อืม
อยู่นอกอะไร
กันเด้ออีปิวน่ะ
ได้ยินแต่เสียงหมออยู่
มันนั่งอยู่นอกบ่
ฮะ
อีปิวมันได้อัน
บ่นะ
พันหนึ่ง
เมื่ออันเช้าดีนะนอนอยู่ได้ยินแต่เสียงยูโร
มันได้ออกพร้อมกันนะฮะออกเห็นบ้านกัน พอก็อีปิวปิวปึ๊กแห้งเลยค่ะ
เราเพิ่น
เสียงแบบอารมณ์ดี อารมณ์ดีนะ
มสอง
เราเพิ่นแต่ปหนึ่งปสอง
ใช่ค่ะ
แม่ แม่อันนี้มันคือสีรุด
ทำไม่ซ้ำ
อ๋อเฮ้ยสิกับพันกินแล้ว
จะให้กันดื้อ
นี่
จะลองข้างห้องยังไงวะ
การนะ เรียนปห้าค่ะ
ข้างข้างข้างห้องได้แน่แต่แต่เขาเรียนมา
เดือนละเทื่อไปโรงเรียนค่ะ
เอาสิไว้ลองทาง
ได้ขึ้นเสย
ข้ามมสาม
เสียงหูความรู้สึกข้างห้องมันเป็นอะไรวะเจ็บปวดวะ
ที่หนึ่งตั้งแต่ปหนึ่ง
มึง
กายบ่ท่านเขาก่อนอยู่ข้างเจ้า
ไอ้ลองมานะลูกเขียนตัวลาวเขียนตัวไทยลองพอสี่อ่ะ
สาม
บ่ได้เรียนหนังสือค่ะเพราะอ่านได้เฉย
มักย่อง
ลูกเขียนตัวลาวเขียนตัวไทย
อันนี้แหละ
รู้สึกได้ไดอาจารย์นั้นแบบข้างห้องอะ
แก้นเท้าเลย
ความรู้สึกอะเฮ้ยเฮาบ่เคยข้าง
ข้างห้องฮะ
กลับมาเขาให้อัน
อืม
หูทึกอยากตายบ่ทันตาย มันทรมาน
ฮดกินฮอดหมู่ส่วนบ่มีส่วนบ่
อือหือ
แต่จะตรงมาอยู่รุ่นไผ่ฟัน
ลุงคำชุก
งานมาดิประกวดห้องเพลงในที่หนึ่งของแขวงคำม่วนเลย
ลุงแกะเนี่ยจางแกะเนี่ย
อืม
จันแกะ
ข้างห้องแล้วแต่ข้างแต่แกแต่แกแต่ข้างเจ้าน่ะ
อืม
มันภายในมีประวัติข้างห้องนี่
หมดบ่ได้ข้าง
ข้างห้องออกเลยก็มีได้เลยสา
มึงกลับน้องเฮาบ่สองเลยครับบอกบ่หนึ่ง
แต่มันเป็นมหกตะกี้นะฮะ
แม่น
เอานะครับบ่สี่
เป็นมหกแต่บัดนี้
คือบ่ได้ทำเฮา
แต่ใครหันมากก็บ่ตกเลยหักเฮียนน่ะบ่ได้ซ้ำเก่าหักบ่ตกฮู้บ่สาเหตุมันจะมันยังบ่ตก
นั่งกินแล้วก็โซกัน
กายให้ท่านหมู่บ้านนี่นะกายให้ไวถึงจะกายได้
ลาบ
เออ
อ่านเห็นว่า
มหกมาก็หาเลขสองตัวมันเป็นโอ้ยสมน้ำหน้าเจ้าของ บ่เป็นเท่าเดี๋ยวนี้ตั้งเลขก็บ่ถูก
จบไปซื่อๆ
เฮาหากับเฮาหากับอาหารเป็นอยู่อันอยู่มเจ็ด
เออ
บ่เป็นเท่าเดี๋ยวนี้ฮะ
กับคูณเลขคูณเลขสองฐานนะฮะก็เป็นมเจ็ดอีแม่สอนยังเป็น
อ่านบ่เป็นเลยกันนะ เอก
นั่นเราบ่เป็นเลย
ซิวแห้งบ่ตัวหาเดี๋ยวนี้นะ
โซพื้นนั่นพื้นนี่กันใหญ่มาแล้วก็ได้
ฮะ ตัวซิวแห้งบ่ตัวขากบ่เดี๋ยวนี้นะฮะขากบ่
ถามว่าปึกบ่เรียนหนังสือก็บ่ได้ปึกดอก
ขากบ่ได้มาเวียงค่ะ
เราบ่ได้ซื่อ
อารมณ์ดีขนาดอ้านโอเค
มากกว่าน้ำ
อารมณ์ดีแต่เศร้าขนาดเลยบ่
อ่ะขี้ก็ได้มั้ยขี้ก็ได้
ได้ยินเสียงค่ะนะ
ทำไมตัว
ห้องวากๆอยู่
มันบ่ได้บ่เรียน
บ่แหละ
คันไว้บ้านพักให้มัน จอดจนแจ้ง
กำลังที่เข้าบ้านผัก
แม่นบ่
รู้เรื่องเลยเออ
เออ ก็เลยมาไปไปไปหาไส้ก้อนเมื่อคืนเนี่ย
โอ้ยบ้านพักในในลุ่มโนนนั่นเองใหม่ๆมาหักใหม่
พอดีฮอดนั่นแหละงูงูโหลดคืนมาเฮือนพระเจ้า
บ้านภาคเพลงวะ
พากันโซเลเรื่องการเดินทางเมื่อคืนนี้ มีอุปสรรคแล้วหนึ่ง
จำชื่อเลยใช่
เกือบได้นอนบ้านพักอยู่ริมทาง
ให้แม่งเข้าให้แม่งเข้าบ้านผัก
มีไซ มีไซเลยแล้ว อืมบ้านพักมีไซเฮ้ยกันชื่ออยู่
ให้แม่งเข้าบ้าน ก็บ่ได้มาฮอดท่าป่านี่เฮ้ยถ้าได้กินกับปุ้นน้ำขิงครับ
เออ
ตอนนี้ไงน่า
กันนี่แหละตาย
เพื่อจะไปเช็ครถยังบ่พอวันนี้นอนถ่ายบ้านพักเด้อเลยจะมาเอา
เบิ่งเลย
มันออกเป็นอีหลีหรือผม
ยังหาคำตอบบ่ได้
เป็นอีหลีจักมันเป็นหยังก็บ่เข้าใจ
เอายังหาคำตอบอยู่คุณเรา
จะลองเสร็จดังให้กิ่งเบิ่งแหน่
มัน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 บ่บ่เป็นตาเชื่อมัน
สิตัดเอาซอสนี้ให้กิ่งก่อน
ตอนฝนตกกัน
คำ คำ
ตกเท้าจนสิเปียกแล้วสุทินอ้าวฝนตกเพราะ มันบ่ถึกแล้ว
เอาคำมันปิวเลยจ้ะ
เอาเราอยู่ในเดซามโตพอพอดีอยู่โซน
รับแดดอย่างเดียวเจ้าก็ได้
เบิดหลายเลยได้เข้ามันยังก็เอาลงเบิดละ
หมดแล้วทุกคน
มันก็พื้นที่นั่งก็สิอันไทยกว่าเก่า
เริ่มอิ่ม โอ้แซ่
โอ้ยข่อย
หั้นนะ
บจูใจหลาย
สบายกว่าคนอยู่ในข่อยอยากบอก
เดี๋ยวแต่ซัก
มือมือมือถ้วยถ้วยค่ะเจ้า
เออ แม่นแท้ว่ะเกลี้ยง
สบายแล้วเจ้าปีนหนาไปใส่ควันห่าง
ยอมแพ้
เอ่อพอยกธงขาว
ยอมแพ้
พอยอม
สุทินก็เหยียดมาขางเฮาเฮาก็
เป็นตู้ทินแหละ
ครั้งแรกบ่พลอย
เหยียดมาขางสุทิน
ครั้งแรกที่ที่ที่กินหมด
เรื่องมือก็อุ้ยตู้ทินกับ
ตื่นเต้นหลายที่สิไปบ่แก้ว
บ่เบิ่งให้อีโบ
โอ้ย
เอา
ตื่นเต้นแต่ได้ขึ้นมาเวียงคุณนะเดี๋ยวนี้
เออ
สุทินเราเบิ่งได้แล้วว่า โบนาโบตุตุ้มมาแม่พะห่มนี่
อ่าน
เอาตุ้มให้นี่ เราตุ้มผ้าห่มให้ได้สุทินน่ะ
ซึ่ง
ตุ้มผ้าห่มให้แล้วก็เหยียดมาพี่แพงนะเหยียดมาทางนี้
เออจ้ะ
มึงหาแม่คนในในบ้านนาวางสิมีคนจากตุ้มผมมึงอะ
ตกเด้ง
นอกจากแม่มึงอะมีแต่ตุทินน่ะนะ
อืมเจ้าแม่นบ่จักเนาะโบ
อืม
โคชาพอพอโฮมให้น้องตุ้มหั้นนะซึ่งให้โบน้ำตาเสร็จแน่
เจ็กกี่โมงกัน
เออเออย่าละ
มัน
พอนะ
ย่าละ
น้ำตามันที่ไหลดีนะมันเจ็บตาเลยพัดลมพัดตานะคะ
มันแถวแถวแถวทางแบ่งบ่เป็นหยัง
ทางแมงลักซาวใกล้จะฮอดทางแมงลักซาว
ใกล้ใกล้สิฮอดทางแบก
เออฝากฝากนั่นนะตอนเมื่อได้ปั๊มพรีเมียม
ใต้ทางแบ่งไปน้อยหนึง
เข้าไปกับอีแม่เพิ่นว่ามันไผเข้าไปนำนั่น
อันมันบอก อืม
น้ำน้ำร้องเพิ่นน่ะมันไผเข้าไปนะ
อืม
หมอเราเห็นคนย่างเข้าไปให้แล้วอยู่โลดนะนะเอา
เห็นฮอดแขนเลยเห็นคนย่างเข้าไปพร้อมกันเลยนะนาง
อืมเอาแต่
บัดนี้
เออ
เข้าก่อนเอาร่องหมอนะบัดนี้เอาร่องลงไปอีเมลว่าเอาอะไรบักร่องมันคือเข้าไปอัน
ขอไปต้องการส่งคนเหรอ
เออคือเข้าไปในอันนั้นเขา
เข้าไปสองคนห้องน้ำหั้นนะ
ห้องเดียว
มีผู้ชายเออ มีผู้ชายย่างเข้า อันนี้เรื่องส่วนเสือส่วนบุคคลในแบบภาพที่เห็นเนาะ
แล้วเราบอกเขาลงไปเบิ่ง เมียเราเห็นบอกปักกระโดดหนึงแล้วเราก็บอกอื้อ
อืมบัดนี้เอาร่องแล้วขี่ อันเข้าห้องน้ำบักโดนโดนมานี่
แม่งเขาขาบักล่องแล้วบ่
อืมเขามันมีคน
ลงมาเบิ่งดูหาติ
เขามันมีคนเข้าไปนะฮัน
เขาก็ลงมาเบิ่งได้ยินเสียงไอ้ลองอยู่ในห้องน้ำ
ว่า อยากแต่งอีกแล้วอะฟังยังไงกัน
แล้วก็ออกมา
ก็คำห้องน้ำนะมันเป็นห้องน้ำทางข้างนี่ก็สองทางข้างนี่ก็สองมันเป็นห้าห้องนะแต่ว่าห้องโถโถส้วมนั้นมันเป็นนั่นโถส้วมมัน เป็นห้องน้ำทำอิฐของของในเรือนนั่นแหละแต่มันปิ่นไปคนละทาง เข้าห้องนี่มันก็เป็นชักโครกนั่งเทิงแบบนั่งอันนั้นนะนี่ก็ชักโครกนั่นก็ชักโครกก็เลยเห็นมองเดียวนั่นเลย
บัดนี้
ไปนั่งไฟประดับ
อืม
ประตูหันมันก็ประตูนั่นก็
ไฟบ่ได้ไฟบ่ได้มีมัน
ไฟบ่มีเลยบ่
ไฟบ่มีไฟดับ
ไฟทางอื่นส่องมาใส่
บ่ได้บ่ได้แจ้งคืออันเฮากลายไปกลายมาสองเทื่อนี่ได้แจ้งในปั๊มอันนั้นน่ะ
นี่ไว้ แบบประตูมันบ่เจ็บนะ ประตูมันบ่เจ็บแบบว่าอันอันมันบ่เจ็บกับบ่ซ้ำไม่ถูกซ้ำดอกก็เห็นพอแต่ซ้ำนั่นแหละไฟฮะนั่งมืดแล้วเลยคือในใจโอ้
ไฟทางอื่นส่องมาใส่ ขับเจ็บท้องเฮ้ย
เออ แต่ว่าบัดได้ยินอีแม่บ่นะป๊าดขึ้นย้อนหลังหั้นนะ
ลักลักๆหัน
มันแม่นบ่เออ
ลักลักๆเหรอนางเลย
แต่แต่ว่า
คน คนตาย
เออเพราะว่า
อ่า
เขาก็เก็บหาก็เก็บเก็บเต้นแล้ว
มีเต้นเนาะหาม พากันสันนิษฐานอันก็เท่าหามแบบมันมีเต้นแค่สมมุติว่ามีการมีงานล้างเบียร์มันต้องเต็มหันเพราะว่ายังสดๆใหม่ๆอยู่หั่นนะ
มันต้องมีรังเบียร์รังหยังบ่มีอันนี้ เงียบไปจี้
อันนี้บรรยากาศก็วังเวงหาเลยค่ะนะ
เออ
ยังดีเลยบ่ฮะ
สงัดบ่
บ่
บ่
มี
มืดเลย
มันตีหนึ่งเนี่ยเนาะ
เมื่อเมื่อตึกไฟไฟกับอะไร
มืดตื้อๆเลย
บัดนี้ฮะแต่ว่าเฮาก็คือในใจเออก็ใช่มัน
ในป้ามันนั่นนะ
คือยันย้อนหลังอยู่แต่ว่าคือคือในใจก็
จากป้ามใหญ่อยู่แต่ว่ามันอยู่ติดเฮือนนะนะปะนะ
รู้ตนมันย้อนหลังอยู่
รู้ต้นยาง
ฮะ
รู้ต้นยาง
โอ้เต็มที่เจ้าเต็มที่แล้วเจ้าเข้าไปนั่นนั่นห้องน้ำเลยมึงช่วยแล้วคือในใจกูห้องก็สิเข้าไป
ไอ้งาเขามาเหี่ยว
เออเอา เข้าไปมึงจะช่วยเลย
ไอ้งาเขามาเหี่ยวมา
หาเมื่อคืนเถอะบะ
เออ
หนึ่งท้องนั่งหลาย
หนึ่งทอง
เขาเขายังทอด
ผู้นี่แน่นอนเพราะว่าเพิ่นออกมากับว่าว่าเอ้ยออกมานำ
แม่นแหละลองเลย
มีหลักฐาน เฮ้ย มีแต่เฉพาะเที่ยวเหม็น
เออ
ของคนมาไหน
บ่แม่นแล้วคำว่าได้ยินคำนี้นะว่าแม่นเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงียบเงียบก่อนบ่เรื่องเงินเฮือนเฮาได้นี่
โอ้ยแขกหลายธรรมดาอยู่
เป็นโย
เอ้าเขามือให้ปากเขาก็คิดว่ามือไผได้ อืมแล้ววะ
จังซี่
เออเขาคิดว่า
ออกไปเอง
ได้กินมา
ไปแน่ออกมานอกรถสบายเพิ่นว่าปาก
ตุ้ยมาตุ้ยมาเขาก็เรียกว่ากินป้าคนน่ะนะเขา
เองออกไปเอง
เออการนั้นใส่ผ้าปิดปากเมื่อคืน
คิดฮะ
ก็เลยคิดว่าอ๋อเขา
นี่ค่ะกันซิ
มันนอนแบบพาขึ้นอืดขนาดหน้าเรือมามาก
อ้าปากด้วย
บอ แล้วแล้วจังมือไปมีพอแพ้ปกมาเขาจึงเขาก็เอาเสื้อปกเมื่อคืนเนี่ย
อืม
โอ้ยปก
นะ
คำมันถือกินตลอดมาเกินเอา
คือเพียงนี่
เออเขาก็เลยว่าเออต้องดมน้ำกันน้ำกิน
แล้วกูเป็นว่า
บ่ดอกเลย
มันนี่
เฮ้ย
ให้การไปนี่สิบเถื่อแล้วมาเวียงนี่ขณะขณะกลางคืน
เออแต่เมื่อคืนเนี่ยนะมันหยังก็เราดีกว่า
เฮ้ยอย่าออกเป็นตอนนะเฮ้ยเด้อเอาแบบธรรมดาเรา
ระดับนี้เลย น้ำลายกันนี่ฮอดเอิกพี่ก็ยังบ่มีน้อยลองเนาะไปนำกันเนาะซาไปนำกันแต่เถื่อบ่เคยมีแสดงว่า
บ่บ่บ่ มันมีแต่ละแรง
นะ
มีคนแปลกขึ้นรถน้ำเฮาคืนนี่
ฮะ จะว่าเสือลายนี่บ่จักนี่นี่เสือลายนี่นี่นี่
กูก็เลยกูก็เลยคิดว่าเอ้ากินนี่มันก็ต้านมะเร็งกูคือในใจได้ยินเขาว่าคันดมมันก็ต้านมะเร็งนะ
แมนก็ว่าจัก
ได้ยินเขาว่า
ตันมาตันมาเล่นกันทางเดินหายใจบ่โอ้โห
โอ้เขาว่านั่นมันยังก็
เมื่อคืนเนี่ยค่ะ
อันนั้นต้านสารอนุอนุมูลอิสระนะ
อันแต่เขาเดินทางนำกันมามีแต่เมื่อคืนนี่แหละบ่มั่นใจในคืนนี่ค่ะ
อ่า
แต่ว่าเมื่อคืนนี่เป็นช่วงที่ในหอบแบบว่าตั้งแต่เป็นรถคันนี้มาเมื่อคืนนะคือกินตลอดเมื่อคืนนี่แหละ
คือกิน
จักมันนี่แหละคือเป็นอันนั้น
อายุ สารภาพมา
ฮะ
นะเข้ามามันจังเหม็นให้เป็นว่า
เออคือว่าแล้วกัน
โอ้ของเฮารักบ่วะ
อ่าเราระแวงตัวเองเลย
โยกะเฮากันเนาะ
ก็แนวมันแหละ
กันกันทำบ่มีเมื่อคืนเนี่ยกันกันยอมรับเลยว่าบ่มี
หักหักตั้งใจตั้งใจตั้งใจ
อ่า
กันกับบ่
แล้ว
บ่และและ
ได้มี
ก่อนก่อนกันจะขึ้นรถกับกาแฟแค้ว
เมื่อคืนนี่แล้วแล้วกูก็บ่ได้รับจักเทื่อ
บางเทื่อก็เหม็น
บ่ว่า
เฮ้ยเฮ้ย
บ่
หมู่ตัวคู่นะบ่เลย
นี่บางเทื่อ
บ่
โอ้รับภาพตาซื่อ
ก็เหม็นเหม็นแขวอายุเด้อเพราะ
บ่ได้รับจักว่าไผสิไปรับ
เออ
ว่าอายุนอนโกนแฮงแล้วนอนอาปากแล้วเราก็โกนแฮ
เออ
ออกมันเป็นต้น
งหั้นนะ
บ่บ่บ่ได้รับเมื่อคืนนี่น้อยหนึงก็บ่ได้รับจักบาท
ๆมีแต่รับตาเฉยนะ
จนปวดหัวเลยรับตานะเอาสูตรตุโกตุโกแล้วว่ารับในรับตาไว้นี่แล้วก็อยากให้รับตาไว้
ตูตูทินน่ะโอ้ยกันนั่น รับไปซื่อๆตาน่ะแต่กันน่ะบ่ได้รับ
ๆทุกคน กินแล้วกัน
โอ้ก็กูแท
หักโกนก็โกนนะ
เสิร์ฟ
้
คือเฮ็ดละโงกมันตัวมันบานอย่างเงี้ยมันเปื่อยมันก็เลย
ๆบวกกันกันเขายังปีนหนีจากหมู่ด้วยกันนะเวลานั้นกันนะกันนะคือรถปุ๊บต้องมีรถโบเสือหยังก็อยากกันเอามาไว้ในนี่นะเอามาไว้ห้องอันนี้แล้วก็ใส่ในนี่แล้วนะ
อืมอืม อืม
แต่เถื่อนะ
เพราะหัวบกระทบกระทะ
เออ พอ
กระเทือนสถะ
อ่ะตึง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 บ่เกม
อืม
ตึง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 ตลอดนะบ่เกม
เปิดกระห้องอยู่มันหักโลด
เดินทางก็ไกล
แต่ว่า
เรื่องเล่ากันหลายแล้วบัดนี้
ทางง่ายขึ้นแต่ว่านานฮอด
หลาย
ทางง่ายหลายเด้อ
มันมายากอยู่ในช่วงอันค่ะปากซานมานี่เนาะปากกระดิ่งต่อปากซานมานี่เนาะ
เรา อันนั้นเด้ เราเราค่อยช่วงหนึ่งค่ะ
ปากกระดิ่ง ปากกระดิ่งค่ะยังยังบ่ธรรมดา
มีหลายอย่างเลย
นี่จ้า อาหารสองพาทั้งหมดราคาอยู่ที่สามแสน
เจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาท
หกสิบเก้าพันโอ้พอกินเนาะหมิว
อืมเป็นเงินบาทก็ประมาณ
พอกิน
เจ็ดร้อย
อ่าเจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยกว่าบาทอ๋อแซ่บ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 แล้วแล้วอู้แซ่บจุใจ
เจ็ดร้อยประมาณเจ็ดร้อยเศร้าเศร้าไปบาท
ไป
ไปกินแล้วยังมาแล้วเลยกลับบ้านอีกแล้วนี่
โอ้หิวกลับบ้านพร้อม หิวกลับบ้านอีกสุดหนึ่ง
ยังแซ่บอยู่
นี่แซ่บยังบ่อิ่มคักว่าซั่นซะ
สองมือซ้อนเลยมา
ไป
ไปกลับ